โอเค
<laughs> สองสาว <laughs> มีความพยายามในการถ่ายรูปมาก อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติสุขจงเกิดกับทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปองครับ หมู่บ้านเล็กๆ แต่โคตรน่ารัก เป็นหมู่บ้านที่มีธารน้ำไหลผ่าน สวยงามมากครับ อากาศเย็นมาก อ้าว อยู่นี่กัน ซื้ออะไรกัน อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลาม
อ้าวมาด้วย
ไปไหนไปกันค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดินชมบรรยากาศหมู่บ้านก่อน นี่มุมนี้คือมุมยอดฮิตเลยนะ
นี่ตรงเนี้ย
ถ่ายรูป รถมาครับ โทษครับ โทษครับ สวยมากจริงๆ บรรยากาศเขาดูอบอุ่นมากที่นี่ ตาเอ๋ ลงไปทำอะไรตรงนั้นครับ โอ้โห ลงทุนขนาดนี้เลย บรรยากาศทำไมบรรยากาศมันดีอย่างเงี้ย เป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นที่สุดตั้งแต่เคยไปเที่ยวมา แม่กำปองแนะนำนะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านความรักก็มาพักได้
ถ่ายตัวเองไม่ถ่ายไปเลย
อ๋อนี่ไง
แล้วทีนี้ก็ออกไม่ได้ นะออกมา
โอ้โหนั่นตอนเข้าไป
เข้าอย่างนี้แหละ ปีนเลย
โอ้สุดยอดมีความพยายามมาก ออกมา
ถ่ายตอนนี้นะถือโทรศัพท์ตอนนี้
<laughs> ไป เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอพักการท่องเที่ยวที่ดอยแม่กำปองไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลงไปดูสถานที่อื่นต่อไปนะครับ เราแต่เสียดายอย่างเราไม่ได้จองที่พักเนาะ เราไม่คิดว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเต็มขนาดนี้ไง โอเคครับ
แต่มันก็สวยอากาศดี
สวยมาก
อากาศดีแต่ต้องหาที่พักนอน
ใช่
จองมาเรียบร้อยแต่เราไม่ได้จองเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะ
โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมากัน2 คนเราจะไปถ่ายบรรยากาศภายในหมู่บ้านให้ครบทุกซอกทุกมุม2
หลายคนก็ได้
คนพอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวลงไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่ฮะเราไปดูสถานที่ต่อไปแล้วครับ